ก็เหมือนกับรักแรกพบอ่ะก็เหมือนกับโดนฟ้าผ่าไง
ช็อกตะลึง
เปรี้ยง
เปี้ยงลงมาปุ๊บเอ้ยรักแรกพบอะไรอย่างงี้ เราก็ให้คุณพิเศษของดอกรักเนี่ยมีเป็นไปตามนั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องเจ้าพระยาแชนแนล คลิปนี้ พาสายมู ไปที่วัดปรางมุนี อำเภอเมือง จังหวัดสิงห์บุรี เมื่อพูดถึงวัดปรางมุนีเนี่ย คนที่ขับรถผ่าน จะรู้เลยว่าเป็นวัดที่ มีความสวยงามนั่นก็คือ ทั้งวัดน่ะ ทาสีทอง เหลืองอร่าม สีทองนี่ถือว่าเป็นสีแห่งความเป็นมงคลนะครับ แล้วก็เกี่ยวข้องกับอะไรเกี่ยวข้องกับความเจริญรุ่งเรือง มีความเชื่อนะครับว่าสถานที่ใดก็ตามเนี่ย ถ้าหากว่ามีสีทองแล้วเราเข้าไปมันในสถานที่นั้นๆนะครับ ความเป็นมงคลชีวิตจะเกิดขึ้น ย้อนกลับไปประมาณ20กว่าปี วัดปรางมุนีนี่ถือว่าเป็นวัดที่มีความโด่งดังมากๆเลย นั่นก็คือ ท่านเจ้าอาวาสเนี่ย มีมัคคลีผล มัคคลีผลหรือนารีผล ซึ่ง ลักษณะเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็น รูปคนนะฮะตัวเล็กๆนะฮะเป็นรูปคนเป็นผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงเปลือยนะฮะ มีความเชื่อกันว่า มัคคลีผลเนี่ยอยู่ในป่าหิมพานต์ เราก็ไม่รู้ว่าป่าหิมพานต์อยู่ที่ไหน ตอนนั้นนะครับ20 ปีมาแล้วเนี่ย มีกะเหรี่ยงคนหนึ่งครับเอา มัคคลีผลเนี่ยไปให้ท่านเจ้าอาวาส แล้วบอกว่า เป็นสิ่งที่จะทำให้วัดปรางมุนีมีความเจริญรุ่งเรือง ซึ่งก็เป็นความจริงครับ เมื่อข่าวปรากฏแพร่ไปนะครับ มีคนผมคิดว่าเป็นหมื่นเป็นแสนนะ ไปกราบไหว้ ไปดูความมหัศจรรย์ของมัคคลีผล สิ่งที่ตามมาคือมีคนเป็นจำนวนมากได้โชคลาภ ถ้าหากว่าเราจะมองว่ามัคคลีผลเป็นสิ่งที่มนุษย์ทำขึ้นมา มนุษย์หลอกลวงขึ้นมา ทำไมคนจำนวนมาก กราบไหว้แล้วจึงได้โชคลาภ จริงอยู่ครับมันอาจจะไม่ได้ทุกคนแต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะได้ เพราะฉะนั้นคำพูดของกะเหรี่ยงที่บอกว่า มัคคลีผลจะมาทำให้วัดปรางมุนีเนี่ยเป็นวัดที่มีความเจริญรุ่งเรือง ก็เป็นความจริง จากวัดธรรมดาธรรมดาวัดหนึ่งนะครับ ปัจจุบัน ความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยมันยิ่งทวีขึ้น แสดงให้เห็นว่าท่านเจ้าอาวาสเนี่ยท่านเป็นพระนักพัฒนา เดี๋ยวมีรูปให้ดูนะครับ เมื่อเราเข้าไปในวัดปรางมุนีปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่า มี เรียกว่ามีสวนหย่อมนะฮะมี บึงที่มีน้ำ ใสเย็นมากเลย ร้อนๆเข้าไปเนี่ย ไปนั่งมุมเนี้ย เย็นครับ แล้วก็มีพระพุทธรูป หลวงพ่อพระสังฆจาย หลวงพ่อพระนอน พุทธไสยาสน์นะฮะ พระที่คนวันอังคารเขามีความเชื่อ ว่าเป็นพระประจำวันเกิดคนวันอังคารนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นก็มีรูปเคารพของท่านท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งมีอยู่สองปางปางหนึ่ง มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับกราบไหว้แล้วจะได้โชคลาภ อีกปางหนึ่งก็คือ เรียกเงินเรียกทองมา ปางนี้มันก็คล้ายๆกันว่าได้โชคลาภ คือดวงดีโชคดีไงฮะคนมีโชคลาภแล้วตอนนี้ ไอ้เงินทองที่มาอยู่เนี่ยมันจะอยู่กับเรานานแสนนาน ท้าวเวสสุวรรณสองปางนี้ฝากเลย ถ้าหากเพื่อนๆไปกราบไหว้ฝากตัวเป็นลูกเป็นหลาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ตามฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานนะครับไม่ว่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณ องค์ปู่พญาราหูนะฮะหรือแม้แต่เจ้าแม่ตะเคียนนะครับ สิ่งอย่างนี้มีพลัง จริงอยู่บางคนอาจจะออกมาแอนตี้อย่างมากๆเลย แต่คุณต้องไม่ลืมว่า เขามีจิตสำนึกในการที่จะกราบไหว้เขามีสิทธิ์ที่จะเคารพสิ่งนั้นๆ คุณไม่เคารพคุณก็อยู่ของคุณเฉยๆไป คนมีมารยาทเขาจะไม่ไปละลาบละล้วง สิทธิความเชื่อของคนอื่นนะครับ ย้ำนะครับคนมีมารยาทเขาไม่ทำกันนะครับ เอาเป็นว่า ตอนนั้นน่ะ มักกะลีผลเนี่ย มีการทำปลอมออกมาเยอะเลยนะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าที่กะเหรี่ยงคนนั้นเอามาให้หลวงพ่อ ที่วัดปรางมุนีเนี่ยเป็นของจริงหรือเปล่าแต่ตอนนั้นผมก็ทำหนังสือเฉพาะกิจออกมานะครับ เจ้าของหนังสือเฉพาะกิจนี่ก็จ้างผม ตกลงทำกัน เป็นรูปเล่มเนี่ย10,000นะครับ แล้วเขาก็บอกว่าหนังสือเนี่ยทำออกมาแล้วผมยังไม่ได้เงิน เขาบอกว่า หนังสือขายไม่ได้ ผมก็ย้อนกลับไปที่โรงพิมพ์ หนังสือเล่มนี้พิมพ์นะครับ 50,000 50,000 อีกทีหนึ่งพิมพ์ 20,000 เป็น 70,000 รับเงินจากสายส่งเนี่ย ไม่ต่ำกว่า5 หรือ 6 ล้านบาท แต่ค่าตัวของผมแค่10,000 เดียว เขาไม่ให้ นี่แหละครับนิสัยความปิ้นปล้อนความกระล่อนของคน เศษเงินโยนมาให้ผมแค่10,000เนี่ยผมต้องใช้เวลาในการเขียนในการเอาหาข้อมูลต่างๆนี้นานมากเลย แต่หลวงพ่อท่านก็เมตตานะให้รายละเอียดให้อะไรเนี่ยนะครับ สุดท้ายเป็นไงฮะเหนื่อยฟรีนะครับเหนื่อยฟรี ก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองกับเงินที่โกงผมไปนะครับ เอาละครับทุกวันนี้นะฮะคนเราเนี่ยอยู่ได้ด้วยเกี่ยวกับความเชื่อ ของไสยศาสตร์ ความเชื่อที่สายมูมีความเชื่อ สายมูนี่ไม่ใช่คนเหลวไหล ไม่ใช่คนขาดสติปัญญา สายมูจะเชื่อในสิ่งที่ บูชาแล้วสตพคือ สิ่งต้องพิสูจน์ได้แล้วสายมูจึงเชื่อ เช่นเดียวกับวัตถุมงคลที่ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆ บูชา เป็นวัตถุมงคลของท่านอาจารย์แขกมันตระสยาม ปรมาจารย์วิชาเหมาซานเบอร์หนึ่งของสยามประเทศ ท่านอาจารย์แขกนี่ ถือว่าทำวัตถุมงคลออกมาหลายรายการด้วยกัน ทุกรายการนะครับจะต้องทำดีกว่าคนอื่น ถ้าทำแค่เท่ากับคนอื่น ท่านไม่ทำ และถ้าหากบูชาวัตถุมงคลของท่านอาจารย์แขกแล้วไม่ได้ผล เพื่อนๆก็ไม่ต้องบูชาของใครอีกแล้ว วัตถุมงคลรายการนี้คือดอกรักครับ เรารู้จักตะกรุดฮาซิมัต เพราะท่านอาจารย์แขก เอามาเปิดเผยเอามาให้ความรู้ มาเป็นวิทยาทานให้เรารู้กันว่าอะไรคือฮาซิมัต เช่นเดียวกับวัตถุมงคลที่คนโบราณเขามีความเชื่อ ว่านำมาซึ่งความรัก นั่นก็คือดอกรัก เดี๋ยวเราไปฟังท่านอาจารย์แขกอธิบายนะครับว่าดอกรักของท่านเนี่ยมีความแตกต่างจากดอกรักธรรมชาติยังไง ดอกรักธรรมชาติ มีฤทธิ์ ความศักดิ์สิทธิ์อยู่ระดับหนึ่ง แต่ทำไมของท่านอาจารย์แขก จึงเหนือกว่าดอกรักธรรมชาติ ไปฟังรายละเอียดดอกรักของท่านอาจารย์แขกกันเลยครับ และอย่าลืมนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ วัตถุมงคลของท่านอาจารย์แขกทุกรายการ ทำเท่ากับคนอื่นไม่ทำ ทำแล้วต้องดีกว่าคนอื่น และหากบูชาไม่ได้ผล เพื่อนๆไม่ต้องบูชาของใครอีกแล้ว ฝากไว้ด้วยนะครับและอย่าลืมนะฮะ วัดปรางมุนี มีความเป็นมงคลชีวิตรออยู่ รอเพื่อนๆอยู่ที่วัด โดยเฉพาะรูปเคารพของเจ้าแม่ตะเคียนนี้ศักดิ์สิทธิ์มาก รางวัลที่หนึ่งเคยมีคนถูกมาแล้วด้วย เช่นเดียวกับท้าวเวสสุวรรณนะครับ โอเคครับไปพบกับวัตถุมงคลรายการนี้ ของท่านอาจารย์แขกมันตระสยามคือดอกรักครับ ยังไงต้องขอบพระคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
วันนี้เราก็กลับมาพบกับเครื่องรางของขลังในอดีต ย้อนกลับมาเป็นปัจจุบัน วันนี้นี่เป็นเครื่องรางที่ เคยแต่ได้ยินได้ฟังซะมากกว่า
อืม
แล้วก็เคยแต่มีคนพูดแต่ไม่เคยมีใครทำเครื่องรางจริงๆ
ค่ะ
อืม
ก็คือดอกรัก
ดอกรัก
ดอกรัก
ดอกรักเลยวันเราทำเครื่องรางดอกรักขึ้นมา
อืม
คือ ก่อนหน้านี้มันก็จะมีคนพูดถึงวิชาดอกรักนู่นดอกรักแต่ก็ไม่เคยมีใครมาทำเป็นเครื่องรางของขลังจริงๆ
ค่ะ
อืม
แต่เนี่ยเราเอา ตำราโบราณมาทำเป็นเครื่องรางของขลังเลย
เหมือนเบ๊ะเลยอาจารย์
ในสมัยอดีตเนี่ยเขาจะมีวิชาดอกรักโดยการที่
นี่ยังเหมือนกันเลย
เขาจะดูวันขุด วันที่ไปขุดต้นรักที่เป็นลูกต้นรักอ่ะที่ขึ้นตามธรรมชาติมาปลูก แล้วก็มีการนำดินอาถรรพ์มาลองกระถางแล้วก็ปลูกให้มันเป็นดอกขึ้นมา
อืม
พอปลูกเป็นดอกขึ้นมาเสร็จปุ๊บก็จะเอาดอกนั่นแหละจะมีวันเก็บ แล้วก็เอามาห่อผ้ายันแล้วก็มาพกติดตัว
อืม
นั่นคือวิชาการเขาเรียกวิชาดอกรัก วิชาดอกรักดียังไงแน่นอนชื่อมันบอกอยู่แล้วคำว่ารักก็เกี่ยวหนักหนักมาทางเรื่องเสน่ห์เมตตามหานิยมอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นวิชาดอกรักเนี่ยมันเป็นวิชาโบราณที่มีมาตั้งแต่ในสมัยอดีตแต่ปัจจุบันมันสาบสูญไปแล้ว
อืม
ไม่ว่าจะเป็นวิชาที่ว่าในเรื่องการปลูกต้นรักจริง
อืม
การใช้ดอกรักเอาดอกรักจริงมาพกอะไรเงี้ย
อืม
แต่มันเป็นวิชาที่ค่อนข้างจะทำจริงได้ยาก เพราะว่าการที่จะปลูกต้นรักตามตำราเนี่ยมันต้องปลูกในที่ที่ไม่มีหลังคาบ้านคุมก็บ้านทั่วไปปลูกไม่ได้ละถ้าเป็นที่สวนนี่ก็คือห้ามพวกสัตว์เดินข้ามหรือนกบินข้าม
อืม
ค่อนข้างจะมีปัญหาในเรื่องการปลูกพอสมควร ในการที่จะปลูกดอกรักตามตำรา คราวนี้พอมาในยุคปัจจุบันเนี่ยเราเห็นคุณวิเศษทางนั้น เราก็เลยได้มาทำเครื่องรางของขลังที่เรียกว่าดอกรัก ของรายการมันตระสยาม ให้มันมีคุณวิเศษเหมือนตามตำราโบราณโดยการนำผง ดินอาถรรพ์ที่เราต้องใช้ในการปลูก ใช้ว่านอาถรรพ์ แม้กระทั่งใช้ดอกรักตามตำราที่จะต้องเป็นดอกรักผ่านการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผ่านการขอความรักขึ้นมาเห็นไหม บ่าวสาว
อืม
อืม
รดน้ำสังเนี่ยก็ยังต้องมีดอกรักพวงมาลัยดอกรัก่อะไรอย่างเงี้ยบวชนาคบวชพระบวชอะไรทั้งหลายทั้งสิ้นเนี่ย
ค่ะ ใช
ก็จะมีพวงมาลัยดอกรักอยู่ตลอด
อืม
แต่ปัจจุบันเนี่ยรักแท้หายาก
อืม
มันจะกลายเป็นดอกรักพลาสติกซะหมด
หลักปลอม
อ่าใช่ใช่
มันจะใช้รักแท้เนี่ยหายากเพราะการที่ว่าดอกรักเองเนี่ยเก็บรักษาได้ยาก
อืม
อืม
เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นที่มาว่าให้รักยืนยงคงกระพันยาวนานยาก
ยาก
ยาก
เพราะดอกรักเนี่ยมันเหี่ยวง่าย
อืม
อืม
เสียหายง่าย
ยังมาเปราะบาง
อืม
ฉีกขาดได้
อืม
ใช่
มันก็สมชื่อมันเลยที่เปรียบเสมือนเป็นความรักมีอะไรมากระทบเล็กน้อยก็
อืม ฉีกขาดเสียหายอืม
เกิดการแตกหักเสียหายไปแล้ว
อืม
อืมอืม
เราก็เลยนำรักเอามาสร้างในเรื่องในรูปลักษณ์ของเครื่องรางที่เป็นโลหะ เพื่อไม่ให้เกิดการแตกหักเสียหาย ก็เปรียบเสมือนกับรักเราเนี่ยไม่บุบสลายรักเราไม่มีอะไรมากระแทกหรือมากระทันหรือมากระทบ
อ่า ยืนยง ค่ะ
ให้มันเกิดปัญหาขึ้นมาในชีวิตวันหน้าได้ เราก็เลยนำเนื้อโลหะ ที่เอามาสร้างเนี่ยเน้นไปทางพวกโลหะฟ้าผ่า ไม่ว่าจะเป็นทองแดงฟ้าผ่าสายล่อฟ้า หินฝานฟ้าคือของโลหะที่มาจากฟ้าผ่าทั้งหมดรวมถึง ไม้รักที่ฟ้าผ่าก็เอามาเป็นมวลสาร ในการที่เอามาอุดผงเพราะว่าที่ก้นนี้เป็นก้นที่อุดผง
อืม
อุดผงเอาไว้แล้วก็เปรียบเสมือนกับมีความรักเมตตามหานิยมอะไรอย่างนี้ ทำไมถึงต้องใช้โลหะทางฟ้าผ่าทั้งหมด ก็บอกแล้วไงคนเราเนี่ยอยู่ๆไปเห็นหน้าผู้หญิงแล้วชอบ ก็เหมือนกับรักแรกพบอ่ะก็เหมือนกับโดนฟ้าผ่าไง
ช็อกตะลึง
เปรี้ยง
เปี้ยงลงมาปุ๊บเอ้ยรักแรกพบอะไรอย่างงี้ เราก็ให้คุณพิเศษของดอกรักเนี่ยมีเป็นไปตามนั้น เหมือนกับต้องหน้าต้องตาปุ๊บก็เหมือนรักโดนฟ้าผ่าลงมาเปี้ยงอย่างนี้เลยโดนจิตโดนใจอะไรอย่างงี้ เราก็เลยเอามาสร้างเป็นเครื่องรางของขลัง คราวนี้วิธีการเอามาใช้ก็เอาแน่นอนเราเอามาพกติดตัวหรืออาจจะมาร้อยเป็นลูกปัดติดมือหรือจะไปทำเป็นแหวนทำเป็นจี้ทำเป็นอะไรได้หมด ข้ามเดินข้ามยังไงก็ไม่เสื่อมเพราะมันเป็นเครื่องรางที่ มีการเสกเอาไว้เรียบร้อยนำซ้ำคือไม่สามารถไปถอนสรรพวิชาที่เสกลงไปได้ด้วย เพราะว่ามันมีการเสกกันถอนกันอะไรได้หลายอย่างรวมถึงกันอาถรรพ์ได้ด้วย รักนี่ยังไงรักนี่เหมาะกับคนที่ความรักไม่ค่อยยั่งยืนเหมือนน้องแจ็คฮะ
อ่า
อืม
พูดในรายการเลยแจ็ค แจ็คนี่เป็นคนที่มีความรักให้กับคนทุกคนเฮ้ยไม่ใช่ให้กับแฟนใช่ไหม มึงห้ามตัดนะ <laughs> แจ็คนี่คือยกตัวอย่างน้องแจ็คเนี่ยแจ็คก็บอกอาจารย์ครับผมมีเนี่ยอันนี้ออกมาเพื่อน้องแจ็คเราเลยนะ
เนี่ยน้องแจ็
ต้อง
อาจารย์ครับ
คเลย
ขอบคุณน้องแจ็คค่ะ
อาจารย์ครับเนี่ยผมเนี่ยรักน้องคนนี้มากเลย ผมต้องการตรงหลักปักฐานกับน้องคนนี้เลยครับอาจารย์แต่ทำไมความรักผมมันเหี่ยวแห้งแจ็คเดี๋ยวกูจะทำเครื่องรางของขลังให้มึงให้ความรักมึงไม่เหี่ยวแห้งไป
เอ๊ะทำไมเสียงอาจารย์โดนดูด
เห็นไหม
ไม่เป็นเสียงอาจารย์โดนดูดช่วงนี้
โดนดูดไป เสียงหาย
แจ็คบอกดูเสียงอาจารย์ทิ้งตรงนี้หมดเลย
ทำให้ความรักเลยฮะเต้นก็จะเอาเหรอ
เออออกไปนี่ไหม้เลยโดนเผา
คือ อันนี้ก็เลยเน้นไปทางเรื่องความรักให้เราเจอรักแท้รักจริง
อืม
อะไรอย่างนี้ก็คือให้ความรักเราไม่เหี่ยวแห้งให้ความรักเรายืนยงยั่งยืนอะไรแบบนี้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เอาไปใช้เกี่ยวกับเรื่องเมตตามหานิยมได้ทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเอาไปใช้เรื่องการค้า
อืม
ถ้าเราเป็นเมตตามหานิยมคนก็มาซื้อของเอามาพกติดตัวเจ้านายก็รักเมตตาเอาไปเจรจาค้าขายคนก็รักเมตตาแต่ที่เหนือสิ่งอื่นใดโบราณเนี่ย
อืม
ที่ไหนที่ขายไม่ออกเขาจะไปเก็บดอกรักเอามาแล้วฝังตามที่ให้ได้9จุด
อืม
เพื่อเปรียบเสมือนว่าให้ใครมาเห็นก็จะรักใคร่
อืม
ในที่แปลงนั้นเพราะฉะนั้น ใครที่อยากจะขายที่ก็ลองเอาไปฝังดู
9 ดอก
ให้คนที่เห็นเนี่ยมารักมาชอบในที่แปลงนั้น
อืม
อันนั้นคือที่ที่จะขายก็เหมือนกันบ้านก็เหมือนกัน ให้คนอยู่ในบ้านที่เกิดความรักใคร่สามัคคีกลมเกลียวตามตำราโบราณเนี่ยเขาก็เชื่อว่าให้เอามาฝังไว้ในบ้านให้เอามาไว้ในบ้านเป็นสิริมงคลในบ้าน
อืม
อะไรแบบนี้พกติดตัวก็ได้หรือไว้หัวนอนก็ได้ให้ความรักเราดียั่งยืนขึ้น
อืม
ค่ะ
อะไรแบบนี้ เหมือนน้องแจ็คเนี่ยโอ้โหบ่นทุกวันอาจารย์ครับทำยังไงผมเนี่ยจัดไปเพื่อแจ็คเลย
<laughs> เริ่ม
ดอกรักสวรรค์
เริ่มเดินไม่ไหวละยืนไม่ไหวละ
แจ็คอย่าเพิ่งตัดกลัวนะ
<laughs> เนื้ออะไรคะอาจารย์
ดอก อันนี้เป็นเนื้อทองแดงเนื้อทองแดง ซึ่งผสมหนักไปทางพวกโลหะฟ้าผ่า เป็นเนื้อทองแดงที่ผสมหนักไปทางเรื่องโลหะฟ้าผ่าทั้งหมด รวมถึงสามารถกันคุณไสยอาถรรพ์มนต์ดำได้ในเนื้อของโลหะเนี่ยในเนื้อของโลหะเนี่ยก็ยังเกี่ยวกับเรื่องกันคุณไสยอาถรรพ์มนต์ดำได้พกติดตัวที่เกี่ยวกับแน่นอนเมตตามหานิยมเสน่ห์เป็นเครื่องรางของขลัง ที่พกเอาไว้ มันก็เอาเถอะดอกรักนี่นะถ้าพกติดตัวเนี่ยเรื่องเสน่ห์เมตตาเห็นชัด เอาเถอะวันหน้าเนี่ย ได้ยินได้ฟังประสบการณ์เกี่ยวกับดอกรักนี้
แน่แน่
หนาหูแน่นแน่นอน
อืม
เพราะว่าถ้าสังเกตดีๆบนดอกรักเนี่ยเราทำเป็นดาว5แฉกเอาไว้
ใช่แล้ว
อ่า
บนดาวเป็นบนโบราณนั้นเป็นดาว5แฉกคือ ซ่อนไว้ถึงวิชาที่ว่าในเรื่องความหมายของพลังงานธรรมชาติของสายยาวีโบราณด้วย เป็น5แฉก ซ่อนเอาไว้กับเรื่องวิชาความหมายคือวิชาฮาซิมัตทั้งหมด อยู่ในวิชาการทำดอกรักนี่เลยว่าเรื่องพลังงานของธรรมชาติควบคุมในพลังงานของธรรมชาติทั้งหมดที่สำคัญดอกรักเนี่ย
อืม
ยังเหมาะแก่การที่ชายรักชายหญิงรักหญิง
อืม
ได้ผลแน่นอนรักทุกประเภท
คือ ไม่สนใจเพศ
ไม่สนใจเพศใดๆทั้งสิ้น
อืมอืม
อย่าบอกนะพอกูเอาวันนี้แล้วขายดีขึ้น นะแจ็คจะไปใช้กับใคร ชาย
ใช้เติ้ล
ใช่
หรือหญิง
ใช้เติ้ล
ใช่ตั้น
ใช้เติ้ล
ใช้ไก่เต้นเอาเราเว้ย นึกว่าจะใช้ไก่หยก อันนี้ก็ว่าในเรื่องวิชาดอกรัก ของมันตระสยาม ถือเป็นเครื่องรางที่จะเป็น ตำนานคู่กับมันตระสยามต่อไปในวันหน้า เหมือนกับฮาซิมัตอ่ะปัจจุบันนี้ฮาซิมัตเป็นเครื่องรางที่คู่กับมันตระสยาม
ใช่
ใช่
ถ้าพูดถึงฮาซิมัตต้องนึกถึงอาจารย์แขกกับมันตระสยามเหมือนกัน
ถูกต้อง
ทางนี้ต่อไปนี้ถ้าพูดถึงเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับความรัก โอ้ยเนี่ยถ้าอยากจะความรักดีอะไรความรักดีนะนู่นเลยไปหาดอกรักของรายการมันตระสยามของอาจารย์แขกรับประกันว่าสมชื่อรักสมชื่อเลย
อืม อืม อืม